เพื่อนๆสามารถที่จะทำให้เส้นนี้ เรายืดออกไปนะครับ Dimension ก็ขยับตามนะครับ แล้วเราจะลองหดนะครับ โดยคลิกเลือกที่ Dimension แล้วก็ คลิกที่จุดคลิปแล้วก็ดึงมา Dimension ก็ขยับตามนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น แนวใดก็ตามนะครับ ซึ่งวิธีการทำตัวนี้นะครับ ก็คือการใช้ Reassociate มีขั้นตอนและวิธีการทำได้อย่างไร เชิญชมต่อไปได้เลยครับเพื่อนๆ ที่เรามีเส้นตรงเส้นตรงหนึ่งนะครับเพื่อนๆเราจะบอกระยะก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่ง dim align นะครับ พิมพ์ D A L space bar ครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายมุมด้านซ้าย และคลิกซ้ายมุมด้านขวา เลื่อนขึ้นไปตรงๆ ก็จะได้ระยะแล้วนะครับ แต่ว่าจะไม่มีการผูกพันกันนะครับ โดยผมคลิกให้จุดคลิปนะครับ แล้ว คลิกที่จุดคลิปแล้วเลื่อนไป Dimension ยังไม่ขยับนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ผูกความสัมพันธ์กันนะครับ เราจะย้อนกลับโดยใช้คำสั่ง u นะครับ undo u space bar แล้วเราเข้าคำสั่ง reassociate โดยพิมพ์คำสั่งย่อ dre space bar ครั้งหนึ่ง ที่บรรทัด command จะขึ้น dim associate select object all นะครับ ให้เพื่อนเลือกตัวของ dimension ก่อนนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งคลิกขวาเลือก enter ครับ จากนั้นนะครับที่บรรทัด command จะขึ้น specify first extension line origin นะครับ ในวงเล็บ select object นะครับ พิมพ์ s space bar แล้วเลือกตัว เส้นหรือรูปต่างๆ ที่เราจะผูกความสัมพันธ์ reassociate ตัวนี้นะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับเราลองทดสอบดูนะครับ โดยคลิกเลือกที่เส้นเฉยๆ ให้เกิดจุด give และเลื่อนจุด give ไป ตัว dimension ก็ขยับตามนะครับ คลิกให้เกิดจุด give แล้วเลื่อนหดลง ตัว dimension ก็ขยับตาม นะครับเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆจะไปส่วนของหน้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือตัวของ Workspace นะครับ ก็คือหน้าของ Drafting and Annotation นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถจะเช็คได้โดยนะครับ ไปตรงนี้นะครับ ไปที่รูปคล้ายๆเฟืองนะครับ จะอยู่บริเวณด้านนี้ หรือจะอยู่บริเวณด้านบน กรณีที่เป็นหน้าอื่นนะครับ แล้วคลิกลูกศรลงครั้งหนึ่งให้ดูว่าเครื่องหมายถูกติ๊กถูกที่ Drafting and Annotation นะครับ ถ้า ยังนะครับก็เลือกเพื่อนๆสามารถเลือกใช้หน้านี้ได้นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนไปส่วนของ ตัวด้านบนนี้ก็คือส่วนของแท็บ Annotate ก่อนนะครับเพื่อนๆ สมมติว่าอยู่ตรงนี้ก็ไปที่แท็บของ Annotate นะครับ จะแท็บนี้จะแตกต่างกับของ menu bar นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เปิดครับ เปิดได้ครับ Show menu bar จะอยู่ด้านบนสุด ส่วนนี้ก็คือแท็บต่างๆนะครับ ให้เลือกส่วนของ Annotate นะครับ แล้วไปส่วนของตรงนี้ครับ เอาเมาส์ไปใกล้นะครับ จะขึ้นตัวส่วนของ Reassociate นะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ โดยที่ว่าเราใส่ dimension ก่อนนะครับ ผมจะพิมพ์ dim align นะครับ D A L space bar ครั้งหนึ่งคลิกซ้ายณจุดตรงนี้คลิกซ้ายณจุดตรงนี้แล้วดึงขึ้นไปตรงๆนะครับ เราจะเว้นระยะห่างเพื่อจะดูตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปส่วนของ Dimension ส่วนของ Reassociate นะครับ คลิกซ้ายเลือกที่ตัวของ Dimension ก่อนนะครับ และคลิกขวาครับ แล้วเลือก Enter แล้วที่บรรทัด command จะขึ้นว่า dim associate specify first extension line origin all นะครับ ให้พิมพ์ S ก็คือ select นะครับ และเลือกเส้นตรงที่จะผูกความสัมพันธ์นี้นะครับ ตัวของ dimension นะครับ ก็จะขยับมาเพื่อผูกความสัมพันธ์ ตอนนี้เราสามารถที่จะเช็คได้โดยคลิกเลือกที่ dimension ให้เป็นจุดกิฟ เรายืดหรือขยายไป ตัวของ เส้นก็จะขยับตามไปนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแนวไหน ก็ขยับตามไปตลอด เพราะว่าเราผูกความสัมพันธ์โดยใช้ reassociate นะครับ ไปได้หมดนะครับ
F6 epot.pc3 ครับ กรณีที่เพื่อนๆไม่มีเครื่องนะครับ ขนาดกระดาษ paper size นะครับ ที่ ISO A3 นะครับ297คูณ420 ครับ Plot Style Table นะครับ ก็คือ Monochrome นะครับ แล้วไปส่วนของ Plot Area ส่วนของ What to Plot ให้คลิกลูกศรลงครั้งหนึ่งเลือก Windows ครับ คลิกซ้ายในมุมซ้ายด้านบน และ คลิกซ้ายในมุมขวาด้านล่างนะครับ แล้วติ๊กถูกออกนะครับ อันนี้นะครับ จะมีสเกลที่1ต่อ100นะครับ ผมขออธิบายนิดนึงนะครับ ก็คือ ความในหน่วยของแบบในโปรแกรมของ AutoCAD นะครับ เขาจะสร้างไว้ให้เป็นหน่วยมิลลิเมตร เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้ตัว 1เนี่ยเป็น 1,000 เท่ากับ 1 เมตร แล้วเรา
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมครูทอม Expert เขียนแบบนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเป็นตัวอย่างในการกำหนดสเกลในหน้าโมเดลนะครับ ซึ่งมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ เราจะต้องกำหนดให้ตัวด้านบนนะครับ มีหน่วยตามเป็นเมตร ตามหน่วยของแบบโปรแกรม AutoCAD ที่ได้กำหนดมาให้เป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะไปต่อนะครับ ตอนนี้ผมได้เปิดคอร์สเกี่ยวกับการตั้งค่าสเกลนะครับ อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ